หวัดดีทุกคนวันนี้เรามีเกมน่ารักน่ารักสำหรับทาสแมวมาแนะนำนะ เกมนี้เนี่ยเราจะรับบทเป็นคุณยายในรูปภาพเลยที่เลี้ยงแมวคือเราจะเลี้ยงแมวเนี่ยไว้เยอะเลยนะเต็มเต็มอพาร์ตเมนต์เลยทีเนี้ยมันเกิดเหตุกับเราเกิดอุบัติเหตุภายในห้องทำให้เราเนี่ยเสียชีวิตอยู่ภายในห้องอุ้ยแอบดูน่ากลัวป่ะแต่จริงๆเกมคือไม่น่ากลัวเลยนะ คือพอเราเกิดอุบัติเหตุแล้วเสียชีวิตภายในห้องเนี่ยเราก็ต้องเออเราก็กลายเป็นวิญญาณที่อยู่ในห้อง แล้วเราก็ต้องพยายามหาทางปล่อยน้องแมวทั้งหลายเนี่ยออกนอกห้องให้ได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าน้องแมวยังอยู่ในห้องเนี่ย คือคนให้อาหารก็เสียชีวิตแล้วไง และถ้าอาหารหมดอ่ะน้องแมวก็คงไม่มีอะไรกินแล้วน้องแมวก็น่าจะเสียชีวิตตาม เพราะฉะนั้นเราก็เลยรับบทเป็นวิญญาณที่ต้องพยายามเอ่อหลอกล่อน้องแมวให้ออกไปจากห้องนะ วิธีการเล่นก็คือแค่คลิกคลิกอุปกรณ์ภายในห้องหลอกล่อให้น้องแมวเนี่ยเออไปโดนตรงลูกบิดประตูเพื่อให้น้องแมวเนี่ยออกสู่ภายนอกอ่ะเดี๋ยวเล่นยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อืมเริ่มต้นก็คือเป็นเสียงอุบัติเหตุนะ อ๋อนี่ไงนี่เห็นไหมเรากลายเป็นวิญญาณแล้ว ถูกชั้นหนังสือหล่นทับนะ ภาพเกมคือแบบสวยมากอะ สีโคตรน่ารักเลย เออนี่เรากลายเป็นวิญญาณแล้วเป็นโซ อ่ะแล้วก็เลื่อนได้ อุ้ยดูสิน้องแมวเต็มไปหมดเลย มีแมวกี่ตัวเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกนี่อีกเจ็ดแปด อันนี้ไม่ใช่เก้าสิบ สิบเอ็ด มีแมวสิบเอ็ดตัว มา เกมก็คือแบบเล่นง่ายๆเลยนะ แค่เราต้องคลิกอุปกรณ์ภายในห้องเฉยๆ เพื่อแบบหลอกล่อน้องแมว คลิกเหรอ อันนี้ทำให้แมลงวันออกมา มีเสียงน้องแมวด้วย มีแมวนอนหลับอยู่ด้วยนะ อันนี้ก่อนละกันปลุกน้องแมว อืม ลงมาแล้ว อุ้ย อุ้ยทำไมไปตีเขาล่ะ เกเรนะเนี่ยเราอ่ะ เมียวเมียว มีมีเตากูจุดเตาได้ด้วย ตู้เย็นเปิดไม่ได้เหรอ เนี่ยล่ะ คือเราเปิดประตูเลยไม่ได้นะ เราต้องแบบ ต้องหลอกล่อน้องแมวอ่ะ ให้มาตรงประตู ตรงนี้ล่ะ ทำอะไรได้บ้าง ก็คือเราต้องคลิกไปเรื่อยๆนะ อ่า แล้วไงต่อ ไอ้น้องแมวตัวนี้มันดักอยู่อ่ะ คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้แหละ น่าจะต้องหลอกล่อตัวนี้ให้เดินไป มั้งนะ แต่แมวส้มมันดักอยู่อ่ะ แมวส้มเกเร ปิดก่อนรำคาญ อ่าเปิดพัดลมได้ ใบไม้หล่นลงอ่ะอ๋อ แล้วน้องแมวตัวนี้ก็ข่วน เอ้า เอาอะไรออกมา ใช่ปะ ไม่ใช่ คิดว่ารีวเออใช่ มันเปลี่ยนช่องใช่ไหม อ๋อ เพราะเป็นขนมเค้กน้องก็จะหันไปดู เป็นการ์ตูนน้องก็ไม่ดู แล้วก็มีสิงโตเหรอ แล้วยังไงต่อ เฮ้ยอันนี้มันขยับได้อะขยับทำไมอะ อ่าขาด อาหารปลาไม่ได้ต้องหันไปก่อน เอ๊ะอ๋อกดอีกทีนึงอ่ะน้อง น้องไปไล่ตบแมงวัน แล้วไงอีก เดินสิลูกทำไมไม่เดินอ่ะ อ๋อนี่ไงเดินแล้ว เดี๋ยวแล้วไงอีก จุดเตา จุดเตาทำไม นี่เหรอ หึ เดี๋ยวปิดแก๊สก่อน ไม่ค่อยปลอดภัยดูไม่ค่อยปลอดภัยกลัวน้องก็โดดลงกระทะ เดี๋ยวนะ อืม หรือเราต้องทอดปลาให้แมวกิน ใช่ปะวะ ไหนลองเปิดพัดลม ไม่ใช่อ่ะ โอ้ย เอ้าน้องตกน้ำ เอ๊ะ อย่างนี้เหรอ โอ้ย ทอดปลาให้แมวกิน แล้วไงต่อ อย่างนี้เหรอ โอ้ my god อุ้ย โอ้ เย่น้องออกได้แล้ว โอ้โหเพียบเลย เดี๋ยวดูเราดิ <laughs> มือมือยื่นออกมาอยู่ อ่ะจบเกมแล้วนะสรุปว่าเราก็ทำภารกิจสำเร็จนะเป็นวิญญาณหลอกล่อให้น้องแมวออกจากห้องได้สำเร็จ เอ่อ ชีวิตน้องจะเป็นยังไงต่อไปก็คือแล้วแต่น้องๆเองแล้วคงจะต้องเอาตัวรอดกันเองนะแต่ขอร้อง <laughs> ไปตามใครมาเก็บศพกูที <laughs> โอเคจบแค่นี้ค่ะไปแล้วนะบ๊ายบายไว้เจอกันเกมหน้าจ้า